ขายโคตรดีลูกค้าออกทุกวันนะคะ รอบนี้เข้า สามสิบ ลังเท่านั้นนะคะ ลูกค้าตัวนี้ใครอยากได้ต้องรีบกดจาก สองร้อยห้าสิบ ในตะกร้าลดเหลือ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ลูกค้า ใครไม่กดถือว่าโคตรพลาดนะคะ ลูกค้าได้ได้แบบครบแบบนี้เลยนะ ลูกค้ารอบนี้มาเข้ามาแค่ เก้าสิบ เอ่อเก้าเหมือนจะเออสามสิบลัง สามสิบลัง กี่ตัวไม่รู้ลูกค้าแต่เข้ามาแค่ สามสิบ ลังตัวเนี้ย ถ้าหมดล็อตนี้แล้วนะคะ ก็คือต้องรออีกนานเลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่ามันขายดีมากโรงงานผลิตไม่ทันนะคะ ลูกค้าใครอยากได้ ใครอยากได้ต้องรีบกดในตะกร้าเหลืองตะกร้าเหลืองด้านล่างด่วนๆเลยนะ ลูกค้า บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ พี่ๆขาใครอยากได้ต้องรีบกดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลย บอกเลยว่าถ้าแบบมันหมดไปรอบนี้แล้วว่ามันจะนานเข้านะคะ ใครอยากได้ต้องริมจิ้มเลยนะ พี่หนูพร้อมส่งให้นะคะ ลูกค้า อยากดูสินค้าอะไรลูกค้าคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะหนูจะไปรีวิวให้ตามสั่งเลยค่ะ